ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนพระปริยัติธรรม สู่ประชาคมอาเซียน นายพนมสอนศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อถ่ายทอดความรู้และปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน ให้สามารถนำประสบการณ์ความรู้ที่ได้รับ มาพัฒนานักเรียนให้ก้าวทันสู่สังคมอาเซียนและสังคมโลก รวมทั้งพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ให้ตรงเป้าหมายของอาเซียน โดยมีกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา กลุ่มที่ เจ็ด แปด และ สิบ จาก สิบเอ็ด จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่น เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร หนองคาย บึงกาฬ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ และนครพนม รวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โรง และมีครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม สองร้อยห้าสิบหก รูป เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหม ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน